ครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะวันที่ 25 เดือนธันวา บ่ายโมงครับเวลาบ่ายโมงกว่า ก็เผลอแป๊บเดียวเนาะแป๊บๆก็จะครบปีแล้ว มันไวมากเลยนะ เดี๋ยว เดือนหน้าก็จะเป็นอีกปีหนึ่งละ เป็นปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับก็ ผม ในฐานะที่เป็นเทรดเดอร์เนาะก็ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ที่ผมมาทำคลิปอัดคลิปในวันนี้นะครับ มันเป็นช่วง ที่จะเป็นวันหยุดยาวเนาะผมมีข่าวดีมาบอกว่าผมจะกลับมา ทำบทเรียนเรื่องโครงสร้างราคาอีกครั้งนะครับ พอดีว่ามีนักเรียน Exclusive หนึ่งคนนะเป็นนักเรียนที่ผมต้องสอนแบบ ตัวต่อตัวหนึ่งคนนะผมก็เลยคิดว่าผมจะอัดคลิปบทเรียนให้นะครับ และให้เขาไปทบทวน แล้วก็ในขณะที่ เขาไม่ได้อยู่กับผมเนี่ยเขากลับบ้านนะเขาก็ไปทบทวนบทเรียนที่ผมอัดไว้ได้ แล้วก็ การตรวจการบ้านอะไรต่างๆ ก็จะตรวจ แล้วก็จะเอามาอัดไว้ในวิดีโอนะเพื่อให้เขาได้ดูนะครับดู อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> โอเค แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็ปีหน้าเนี่ยผมจะมีงานค่อนข้างเยอะ งานผมที่เป็นงานประจำเนี่ย ผมไม่ได้ทำงานประจำก็จริง แต่ว่าผมทำเป็นฟรีแลนซ์เนาะแต่ว่างานฟรีแลนซ์ผม มันเต็มเอียดเลยนะครับ มันแบบ ก็เลยว่าจะทำแบบคลิป อาจจะเป็นสัปดาห์ละ2ครั้งครับ เต็มที่เลยคือสัปดาห์ละ2ครั้ง นะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ คือทำสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับ เป็นคลิปบทเรียน1คลิปนะครับ แล้วก็คลิป ที่เกี่ยวกับการเทรดนะอาจจะเป็นการทบทวนการเทรดอ่ะ1คลิป1คลิปนะครับ หรือพวกเกี่ยวกับการตรวจการบ้านอะไรอย่างนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีคนยังติดตามอยู่หรือเปล่านะ ผมก็ ทิ้งไปนานนะครับ เพราะว่า ผมก็เทรดอยู่คนเดียว รู้สึกแบบอยากสันโดษขึ้นมานะช่วงนั้น แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ ก็จะได้มาทบทวนเรื่อง โครงสร้างราคากันนะครับ แล้วก็ เวลาที่ผมคือผมสอนนักเรียนครั้งนี้เขาเป็นนักเรียนที่เขาไม่ได้รู้อะไรเลย ผมต้องให้ตั้งแต่ การสมัครเข้าไปในโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็การเทรดมันจะมีการเทรดแบบ buy แบบ sell นะเขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับเขา คิดดูว่าเขาเข้าใจว่า การเทรดก็คือเทรดแบบเทรดหุ้นนะคือซื้อไว้แล้วก็ไปขายตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นไป แต่เขาไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะ buy sell ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างที่จะ basic มากๆเลย ผมก็เลยปูพื้นฐานให้ใหม่หมดเลย ตั้งแต่ ทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การสมัครการเข้ามา ดูการเล่น demo การเล่นเงินจริงการ กด buy กด sell นะครับ ดูหลอดดูอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้เอามา อัดคลิปไว้ในคลิปการสอน เพราะว่า มันดู basic ไปนะครับสำหรับคนที่ ได้ basic มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะไปที่ โครงสร้างราคาเป็นหลักเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมี ข้อแนะนำสำหรับคนที่เรียนกับผมนะครับคนที่เรียนกับผมนะครับ ผมจะมีข้อแนะนำอยู่หลายๆข้อเลยข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ1นะครับห้ามเล่นเงินจริงนะครับในช่วงนี้คือในขณะที่เรียนอยู่เนี่ย ห้ามเล่นเงินจริงนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ1ปีจากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรียนเนี่ย ต้องเล่น demo เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทนไม่ได้ก็ไปแอบเล่นผมไม่ว่ากันนะแต่เพราะว่าชีวิตของคุณนะแต่ว่า ในการแนะนำของผมคือ ผมขอร้องว่าอย่าเพิ่งเล่นเงินจริงนะครับจนกว่าคุณจะมองตลาดออกได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าในขณะที่คุณยังมีความต้านทานน้อยความ อะไรต่างๆเนี่ย พอคุณไปเล่นเงินจริงแล้วเวลาคุณเสียคุณจะหน้ามืดนะครับตอนนั้น สิ่งต่างๆมันจะครอบงำคุณนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครนะครับถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาณเวลานี้แล้วได้มาฟังนะครับ ผมขอแนะนำว่า ถ้าคุณเป็นคนที่เริ่มใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่ เริ่มอ่านโครงสร้างราคาใหม่ๆเลยผมขอร้องว่าให้กลับไปเล่น demo ก่อนนะครับห้ามเล่นเงินจริงเด็ดขาดนะครับ จนกว่าระยะเวลาที่คุณอยู่ในกราฟเนี่ยนานพอประมาณอย่างน้อยๆ1ปีนะสำหรับผมคืออย่างน้อยที่สุดเลยนะคือ1ปีนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย3ปีนะครับ ในการเรียน basic นะครับ3ปีนะครับคือที่ผ่านมาคือผมก็เล่นเงินจริงนี่แหละผมก็เล่นไปด้วยอะไรด้วยแต่ว่าพอผมเริ่มรู้ความจริงแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนใหม่เราไม่ควรจะเล่นเงินจริง เพราะว่าการเล่นเงินจริงก็คือการละลายเงินทิ้งนะครับ <coughs> นี่คือข้อ1เลยนะครับข้อ2ครับ ต้องอยู่กับกราฟ ให้ได้นะครับทุกวันนะครับให้ได้ตลอดเวลาทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟจริงหรือกราฟที่เป็น backtest หรือกราฟเก่าๆหรือไปเรียนเพิ่มจากคนอื่นนะครับที่เขาสอนเรื่องกราฟนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราอยู่กับเขานะครับ เราจะซึมซับนะครับวิธีการนะครับต่างๆแล้วเราจะมองเห็นพฤติกรรมต่างๆของกราฟนะครับที่เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงหรืออะไรต่างๆนะครับมัน จะเป็นการ สะสมความรู้ของเรานะครับ อย่างไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งเลยคืออย่าเพิ่งเล่น demo ภายในระยะ1ปีนะครับ ข้อ2ต้องอยู่กับกราฟให้ได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดสมมติว่าคุณเทรดทองคำวันหยุดนะครับ คุณก็ต้องไป หากราฟที่เป็นกราฟเก่าๆที่เป็นคนสอนเรื่องทองคำหรืออะไรต่างๆ หรือกลับไป backtest หน้าเทรดเก่าๆที่เราเทรดมาในสัปดาห์นั้นอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้ทุกวันนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับ <coughs> แต่ถ้าใครที่อยู่กับมันตลอดเวลาอยู่แล้วก็โอเคนะครับ เนี่ยก็คือ2ข้อหลักๆเลยนะครับ ข้อ3นะครับ ข้อ3นี่ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องทำการบ้านนะครับ ต้องทำการบ้านทบทวนบทเรียนตลอดเวลานะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญความเคยชินนะครับ ถามว่าความชำนาญและความเคยชินเนี่ยมันช่วยอะไรครับ ก็คือช่วยให้เรานะครับ มองกราฟได้เร็วมากขึ้นนะครับ ช่วยเรา ได้เห็นพฤติกรรมของกราฟบ่อยๆ แล้วก็เกิดความเคยชินกับมันนะครับ ยิ่งถ้าเรามีการบ้านแล้วเราทำการบ้านนะครับ เราจะมองเห็น จุดบอดตลอดเวลาเลยครับ แม้แต่ผมเองเนี่ย เวลาที่ผมกลับมาไล่โครงสร้างราคา ผมจะมองเห็นจุดที่ผมพ่ายแพ้ จุดที่ผมชนะเนี่ย ผมจะมองเห็น จุดบอดตลอดเวลาเลย คือมันมีทุกคนมันมีจุดบอดเนาะ มันมีทั้งจุดดีและจุดเสีย เพราะฉะนั้นเราต้อง ทบทวนตลอด แล้วก็อย่าไป เข้าข้างตัวเองนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ย พอเราไม่เข้าใจวิธีการแล้วเราเข้าข้างตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เรานะครับ เกิดการ ไขว้เขวนะครับ เป๋ไปเป๋มานะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น หนึ่งเลย อย่าเพิ่งเล่นกันจริงให้เล่น demo ก่อน2นะครับ ก็ให้อยู่กับกราฟให้มากที่สุดนะครับ ทุกวันนะครับ ข้อ3ก็ทำการบ้านนะครับทำการบ้านบ่อยๆ ผมขอแค่นี้พอนะครับ ส่วนถ้าผมขอ ถ้าเกิดว่าอย่างเทรดเนี่ย ถ้าคุณไปเล่นกันจริงเลยนะอะไรแต่คุณนะผมไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า ก็ชีวิตของใครของมันเนาะเราไม่มี ผมเองผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปอะไรมากมายนะ แต่ว่า ผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมนะมาแนะนำก่อนนะครับ เพราะว่าวันที่คุณสะสมเงินนะครับ ช่วงที่คุณ สมมติว่าคุณเข้ามาเรียนกับผมครั้งแรกเลย คุณก็เฮ้ยคนนี้พูดลองทำดู แล้วคุณเก็บเงินไว้อะเก็บเงินหน้าตักคุณไว้ ที่คุณเคยเล่นอาทิตย์ละสมมติ อาทิตย์ละ100 เหรียญ100 เหรียญเงี้ยสมมติคุณเล่น แล้วคุณไม่เทรดเงินจริงแต่คุณไปเทรดเงิน demo อะเท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งอะคุณจะเก็บเงินได้100 เหรียญครับ ถ้า5อาทิตย์ครับก็500 เหรียญครับ ถ้า10อาทิตย์นะครับก็1,000 เหรียญครับทำให้ใน10อาทิตย์เนี่ยคุณจะมีเงินอยู่ เงินจริงอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้อง ใจคุณนะต้องหนักแน่นนะครับ คุณจะไม่มีการเข้าไปเทรดเงินจริงเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เหตุผลนะครับ เหตุผลของผมก็คือว่านะครับ ถ้าคุณยังเทรด demo นะครับ แล้วไม่ได้ตังค์นะครับ คุณเทรดเงินจริงอ่ะคุณจะยิ่งเสียหนักกว่านั้นอีกเป็น 2-3 เท่านะครับผมจะบอกให้ นะครับเพราะว่า demo เนี่ยบางคนเทรด demo เผลอไปออกหลอดเยอะเพราะคิดว่าเป็นเงินไม่จริงเป็นเงินปลอมออกเสียเท่าไหร่ก็ได้ฉันไม่แคร์เสียเป็นหมื่นเสียเป็นแสนฉันก็ไม่แคร์ แต่ เวลาเรียนกับผมนะครับเวลาที่คุณต้องเทรดเงิน demo นะครับผมจะให้คุณเทรดที่เงินที่จำนวนเงินที่ไม่เกิน 1,000 เหรียญนะครับ และไม่ต่ำกว่า500เหรียญนะ500 ดอลลาร์นะครับ 1,000 เหรียญกับ500ถึง 1,000 ดอลลาร์เนี่ยผมจะให้คุณเลือกเอาจำนวนเงินโดยส่วนมากนะครับนักเรียนผมจะได้ที่800 ดอลลาร์นะครับ ผมต้องการให้คุณเห็นว่า800 ดอลลาร์เนี่ยใน1อาทิตย์คุณได้อาทิตย์นี้คุณได้800 ดอลลาร์แล้วผมจะมาตรวจดูว่าอาทิตย์หน้า800 ดอลลาร์ของคุณเนี่ย คุณจะเพิ่มหรือคุณจะลดจากที่ทุนที่คุณมีนั่นหมายความว่าถ้าคุณได้800เนี่ยอาทิตย์หน้านะมีระยะเวลา5วันสำหรับทองคำนะครับ ทองคำ5วันเนี่ยคุณรักษาหน้าตักของคุณได้ขนาดไหน นะครับ นี่คือการบ้านครับนี่คือหนึ่งในการบ้านของผมนะเพราะฉะนั้น ผมก็จะติดตามคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยคือคนที่มาเรียนผมตัวต่อตัวเนี่ยผมจะต้องไปเช็ค หน้าเทรดเช็ค เงินจำนวนเงินเช็คอะไรต่างๆของเขานะครับที่เขาใช้ demo ในการเทรดนะครับแล้วก็เช็คหน้าเทรดเช็คอะไรต่างๆแล้วก็พูดคุยกันนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่เข้ามาใน YouTube ตอนนี้แล้วเห็นหลักการนี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้ก็คือเริ่มจำนวนเงินเข้าเทรดนะครับที่800 ดอลลาร์นะครับ800 ดอลลาร์นะครับ1อาทิตย์เป็นอาทิตย์แรกที่คุณจะได้เงินนะครับ100 ดอลลาร์เอ้ย800 ดอลลาร์ แล้ว5วันหลังจากนั้นนะครับผมจะมาดู1อาทิตย์มันก็จะมี5วัน5วัน5วันนะครับ ในนักเรียนผมเนี่ยผมก็จะพยายามนะครับให้เขาอยู่ในกรอบให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเทรด5วันสมมุติว่า3วันเขาเทรดแล้วเสียหายแล้ว800นี้หายไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ให้เงินอีกนะครับผมจะให้เงินก็ต่อเมื่อใน หมดอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ให้เงินใหม่เป็น800นะครับ แล้วให้เขาคิดจำนวนเงินว่าตอนนี้มีเงินอยู่ในคุณขาดทุนไปเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยก็จะบวกไปครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเดือนอาทิตย์ไหนที่เขาเริ่มได้กำไรนะครับก็มาหักลบนะครับแล้วเราจะมาดูว่า1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ย คือ4อาทิตย์เนี่ย คุณบวกลบเท่าไหร่ เราจะมาคิดตรงนี้คือมันจะค่อนข้างละเอียดนะพอคุณคิดอย่างนี้พอมันละเอียดพอมันเป็น step นะครับคุณจะมองเห็นข้อดีและข้อเสียของมันนะครับกับการที่คุณเล่น demo แล้วคุณมีวินัย และกับการที่คุณถ้าเกิดว่าคุณมีวินัยตรงนี้แล้วคุณออกไปเล่นเงินจริงนะครับวินัยที่คุณฝึกจากตรงนี้นะครับมันจะนำไปสู่เงินจริงของคุณแล้วทำให้คุณรักษาเงินที่เป็นเงินจริงได้นะครับ นี่คือหลักการของผมนะ คือมันเกิดจากประสบการณ์นะครับผมเคยแนะนำเรื่องนี้ให้เพื่อนหลายคนนะครับ แต่เขาไม่เอาด้วยนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่เอาด้วยเพราะเขาชอบเทรดเงินจริงมากกว่า ไม่ว่าจะเทรดน้อยเทรดมากเขาชอบเขาสนุกนะครับ ผมก็บอกว่าการเทรดเงิน demo นะมันมีประโยชน์นะ มันเป็นอย่างนี้นะ คุณสามารถมอง เวลาที่คุณแพ้คุณก็ไม่ได้เจ็บปวดทางจิตใจมากมายอ่ะ คุณสามารถที่จะกลับไปดูหน้าเทรดได้ ความพ่ายแพ้ของคุณก็เป็นบทเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินจริงนะครับ เวลาที่คุณแพ้นะคุณหน้ามืดนะ แล้วคุณก็หาเงินมาเติมอีก หาเงินมาเติมอีก แล้วคุณก็ลืมไปว่าคุณแพ้เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้กลับไปดู คุณมัวแต่ ตั้งใจที่จะเอาเงินคืนก่อนนะครับ มันทำให้เกิด เรื่องพวกนี้มันเสียหายกันหลายคนนะครับ เรื่องพวกนี้ต้องทำการ คือต้องระมัดระวังให้ดี ซึ่งวิธีการที่ผมระมัดระวังก็คือ ผมใช้วิธีการนี้คือ ให้คนที่เรียนผมใช้เงิน 800 เหรียญนะครับ แล้วเรียนนี่ผมไม่ได้สอนแบบยากนะ ผมไม่ คือผมจะให้แค่ basic ไปนะครับ basic ก็จะมีเนี่ยโครงสร้างราคานี่ครับ การดูเทรนด์นะครับ การดูเทรนด์ การดูสวิงนะครับ สวิงเล็กสวิงใหญ่ การดู การระมัดระวังนะครับ การ คือพูดง่ายๆว่า ผมอาจจะให้แค่โครงสร้างราคาเพื่อดูเทรนด์นะครับ เพราะว่าผมจะค่อนข้างที่จะให้เขาเทรดตามเทรนด์นะครับ เพื่อที่จะดูเทรนด์เป็นหลัก พอคุณได้ เทรนด์นะครับ คุณรู้นะครับ พอคุณได้เทรนด์คุณจะเทรดตามเทรนด์เป็นหลักแล้ว คุณจะมองเห็นจุดไหนที่มันเฮ้ยจุดตรงนี้ เริ่มพักตัว จุดตรงนี้เริ่ม ไปต่ออย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราสามารถที่จะเทรดได้อย่างสบายใจนะครับ ถึงแพ้ก็แพ้น้อยนะครับ ถ้าชนะก็ชนะได้เยอะนะครับทำให้โอกาสถัวเฉลี่ย ในการบวกลบเนี่ยมันจะออกมาในแนวบวกมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ สำเร็จวิชาการมองโครงสร้างราคาของผมไปแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปต่อยอดเพิ่มเติมอย่างเช่น ไปเข้า เทรดเรื่องไปเข้าเรียนพวก SMC พวก RTM พวก ICT พวกอะไรอย่างเงี้ย คือคุณสามารถที่จะไปได้ พวก Wyckoff พวกอะไรคุณไปได้หมดเลย แต่คุณต้องมีพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้พื้นฐานแบบ ค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นหน่อย เพราะว่ามันจะได้ทำให้ เรามีพื้นฐานไปสู่ การเทรดแบบหน้าเทรดแบบอื่นๆนะครับ แล้วเราก็จะมองการเทรดแบบอื่นๆออกนะครับ แล้วก็นอกจาก โครงสร้างราคานะครับ ก็มันก็จะมีผมก็จะมีพวก SMC ให้นิดนึงครับ พวกโซนครับ พวกโซน พวก demand พวก supply อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมันจริงๆมันก็คือหนึ่งในศาสตร์ของโครงสร้างราคานั่นแหละครับ แต่ว่า เรามองในรูปแบบของ SMC นะผมจะใช้โครงสร้างราคาบวก SMC เป็นหลักเลยนะครับ อย่างเช่นโซนอย่างเช่นโซนอย่างนี้อย่างเช่นโซนอย่างนี้มันมีโซนอยู่อย่างนี้ไอโซนเนี้ยมันคืออะไรครับโซนนี้คืออะไรก็ต้องไป เราก็จะได้รู้จากว่าโซนนี้มันเป็นอะไรนะครับ พอเรารู้ว่าอ๋อโซนนี้มันถูกดันราคาลงมาเฮ้ยมันมีโอกาสเป็น supply ได้นะ supply เราจะเทรดเมื่อไหร่อย่างนี้เราก็จะมองรู้เราก็จะดูรู้ว่าเอ้ยมี supply อยู่ตรงนี้สมมุติราคามันถึงตรงนี้ นะครับก็จะเกิดอะไรบางอย่างนะครับ อย่างนี้ไหมนะนั่นก็คือเป็นหลักการ เพราะฉะนั้น ก็จะได้โซนเข้ามาด้วยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ผมว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัปดาห์แรกของ สัปดาห์แรกของปีหน้านี่ก็คือเริ่มบทเรียนที่1เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดคุยมาชวนมาชักชวนนะครับถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็เรื่องการบ้านก็ ผมอาจจะเอาการบ้านของคนที่ผมสอน น่ะ มานั่งดูว่าเขาทำเป็นยังไงนะครับคือตรงนี้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะแต่ว่าผมก็จะเอามา ทำให้ดูใน YouTube เพราะว่ามันไม่ได้มองเห็นหน้ากันนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขามองโครงสร้างราคาแบบนี้ผิดหรือถูกนะครับทุกคนก็จะช่วยกันตัดสิน อย่างนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นการเกริ่นๆไว้นะครับ อาทิตย์แรกของปีหน้าก็จะเจอกันนะครับแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์จนกว่าจะสิ้นปีนะจะสิ้นปีหน้า นะเราจะอยู่ด้วยกันทั้งปีนะครับ ด้วยการศึกษาเรื่องโครงสร้างราคาแล้วก็เรื่อง SMC เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ คือตอนนี้ถ้า สำหรับผมนะผมเทรดด้วยโครงสร้างราคานะครับ ผมไม่ได้เทรดด้วยเรื่องอื่นเลยพอผมเทรดด้วยโครงสร้างราคาเนี่ยแค่โครงสร้างราคาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำให้ผมรอนานนิดนึงกว่าจะได้หน้าเทรดแต่ว่า พอผมได้หน้าเทรดแล้วผมไม่ค่อยแพ้นะครับ จริงๆอันนี้ผมบอกตรงนี้เลยคือแพ้ก็แพ้น้อยแต่ผมไม่ค่อยแพ้นะผมจะ สมมติจะชนะนะครับ ก็แต่ว่ามันจะรอนานหน่อยถ้ารอไม่ได้ก็แพ้นะครับแต่ถ้ารอได้ อย่างเงี้ยผมรอได้ผมได้กำไรนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะมาถึง supply เขาไปไม่ถึงเนาะ เขาก็วิ่งขึ้นครับมันก็หมดวันอยู่ประมาณนี้ พอหล่นลงมาตรงนี้ก็ออกออเดอร์นะครับเนี่ยเราก็ออกออเดอร์ที่ตรงนี้นะครับ พอเราเห็นแล้วโซนมันอยู่นี่ก็มันก็มีโอกาสที่จะกินโซนลงมาหา demand ตอนนี้ลงมาหา demand จน นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนี่ยอย่างเช่น demand เนี่ยก็รับอยู่เห็นไหม demand อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าเป็น demand เพราะขีดไว้นานแล้ว เดี๋ยวให้ดูนิดนึง มันคืออะไรไม่รู้ นี่ไง เจอแล้ว เจอตัวนะครับ เนี่ยยังรับอยู่นะครับ รับอยู่นะครับ low ยังยกอยู่นะ อันนี้ low นี่ low นะ low ยังยกอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่อาทิตย์นี้ ผมไม่เทรดแล้วนะครับ เพราะว่า มันคนเทรดมันมีน้อยแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็คนเทรดเขามีน้อย เขาพักเขาหยุดกันแล้ว อย่างวันนี้ก็เป็นวันหยุดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ เนี่ยเรื่องเทรนด์เรื่องเส้นเทรนด์เนี่ยพอเราได้โครงสร้างราคานะครับ สิ่งที่เราจะรู้เลยก็คือเทรนด์นะครับ เทรนด์ พอเรารู้เรื่องเทรนด์นะครับ พอเรารู้เรื่องเทรนด์เราก็จะได้เส้นเทรนด์นะครับนี่เส้นเทรนด์นะครับเส้นเทรนด์เอาไว้ buy หรือ sell นะครับ เอาไว้เล่นสวิงครับ บางคนบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเทรนด์ลงต้อง sell อย่างเดียวแต่มันดันลงมาถึง สมมติว่าดันลงมาถึง เส้นล่างของเส้นเทรนด์เงี้ย เราก็เล่นสวิงสิเนี่ยสวิงจาก หัวสวิงเนี่ยไปยังสวิงเนี่ยก็เยอะนะครับเนี่ย พอมันถึงหัวเราออกนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือมันจะลง เพราะตามเส้นเทรนด์แล้ว มันถึง supply แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันควรจะลงไหมอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันไม่ลงล่ะ และถ้ามันหลุดได้ล่ะ มันจะหลุดประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะหลุดอย่างนี้ เราค่อยไปนะครับ เพราะอะไรครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นแบบนี้ก็คือ ใน แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันดีกว่า อันนี้คือวิธีการนะ วิธีการเทรดของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมจะอาศัยพวกนี้แหละ เวลาที่ผมเกาะเทรนไปเนี่ย เวลาที่มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ผมก็จะดูฝั่ง low ฝั่ง low มันหลุดไหม ฝั่ง low หลุดไหม ถ้า low ไม่หลุด โอเค คุณไปต่อ แต่ถ้า low หลุดผมต้องระวังแล้วนะครับ นี่ low หลุดตรงนี้นะครับ หลุด low ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นบ่เนี่ยหลุด low ตรงนี้ เราต้องระวังแล้วนะครับ แต่หลุด low มาแล้ว แล้วทำ low ตรงนี้แล้วขึ้นไปนะครับทำ high ตอนนี้ไอ้ฝั่งนี้ยังไม่เกิดนะ เราก็ได้แล้วเนี่ย มีหัว2หัว มี low 2 low ออกเกิดเป็น channel เราเห็น channel แล้ว เราก็เกาะ channel นี้ไปนะครับในการเล่น จนกว่าเขาจะทำ เรียกว่าทำตัวออกแถวจาก channel ไปอย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้ก็จะเกริ่นให้เล็กๆ น้อยๆ เป็น basic นะครับ สำหรับคนที่เล่น basic เป็น old school นะครับ เราจะได้รู้เรื่องพวกนี้แหละครับ ก็เอาไว้ประดับความรู้นะครับ เพื่อต่อยอดไปในวิธีการเทรดในแบบอื่นๆต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลบ ออกก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแค่นี้ก็เจอกันใน สัปดาห์แรกของปีนะครับ เราเจอกันอย่างเข้มข้นเป็นเวลา 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ 1 เลยเทรด demo นะครับ เทรด demo เท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่กับกราฟให้ได้ทุกวันนะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ก็พยายามทบทวนบทเรียน นะครับ ทำการบ้าน backtest ให้บ่อยๆครับ ก็ 3 ข้อที่เราจะ ขอร้องกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ